วันนี้ญาติโยมตมามาที่อีสานอยู่แถวอุบล ก็เดินมาเห็นโยมก็ขายขายอะไรโยม
เป็นหมูยอค่ะ
หมูยอ
จ้า
เดี๋ยว หมูยอ
หมูยอ
ขายยังไง
หมูยอขายอันสี่อันร้อยจ้าอันละยี่สิบห้าค่ะหลวงพ่อ
สี่สี่อันร้อย
จ้า
และอันละร้อยได้ไหม
ได้ค่ะ ก็รวมทำบุญด้วยจ้า
สี่อันร้อยถ้าอันละร้อย
ค่ะ นี่จ้า
หมูยอ
จ้า
อันนี้ว่ากินได้ใช่ไหม
กินได้เลย
นี่ทำเองหรือว่าไปซื้อเข้ามา
ไปไปรับต่อมาค่ะ
อ๋อรับเข้ามา
จ้า
รับเข้ามาแล้ว ทำมานานอย่างนี้ลูกเอา นับดูเกียนเอาเหมา
อืม
เกียน จะได้กลับบ้าน
สิบสองครับ
สิบสอง สามร้อย แล้ว
ค่ะ
มาขายทุกวันไหมเนี่ย
มามาทุกวันอยู่ค่ะ
อ๋อก็ พออยู่ไหมพออยู่พอกิน
ก็ก็พออยู่พอกินค่ะพอได้เลี้ยงลูกค่ะ
มีลูก
จ้าลูกชายสองคนค่ะหลวงพ่อ
ลูกลูกชายแล้ว แล้วแล้วหนูคิดอะไรไหมว่าจะทำ อาชีพอื่นไหมหรือว่าคิดอาชีพนี้มันมันมันอยู่ได้แล้ว
ก็ ไม่ค่ะ ก็อยากมีทุนอยู่ค่ะ อยากทำงานอยู่บ้านขายของอยู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
และบ้านเราทำเลได้ไหม
ก็มีถ้ามีทุนก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่งอย่างนี้ได้อยู่จ้ะ
อาหารตามสั่ง
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเก้าอี้มามานั่งเดี๋ยวจะถาม ลูกมานั่งนี่ลูก เอาวางวาง
อันของเมืองอุบลจ้ะ
เอา ทบติอันนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
เอานี่เอา ลูกสาวนี่
ค่ะ
เออเนี่ย
นั่งเลยเนาะค่ะหลวงพ่อ
เออนั่งนั่งอนุญาต
จ้ะ
อาหารตามสั่งคือยังไงสั่ง
ก็มีข้าวผัดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันต้องใช้ทุนเท่าไหร่ลูก
ใช้ทุนก็ประมาณสองสามพันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราขายทุกวันขายได้ก็เอาทุนไปหมุนเวียนมาซื้อของ
เอาแล้วสองสองสามพันทำไมยังไม่มีทุนเหรอขายอย่างนี้
ยังค่ะยังไม่มีค่ะหลวงพ่อจริงค่ะ
จริงเหรอ
มาขายทุกวันก็พอแต่ซื้อกับข้าวค่ะ ให้ลูกไปโรงเรียนอย่างนี้ค่ะ
อืม แล้วลูกอายุเท่าไหร่
ลูกตอนนี้อยู่ปห้ากับปสองค่ะ ลูกชายสองคน
ปห้าปสองแล้วแล้วพ่อเด็กอ่ะ
พ่อเด็กแกก็ทำงานอยู่คนละที่กันจ้ะ
แล้วแล้วยังยังอยู่กันไหม
เออค่ะก็ห่างๆกันค่ะอยู่คนละที่
ห่างกันคือเลิกยังหรือยังไม่เลิก
ค่ะเลิกอยู่จ้ะ
แล้วแล้วเขาส่งเสียไหม
ก็ มีเขาก็ค่อยส่งมาอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ ตอนนี้ก็อยู่กับยายแล้วเขาจะรอหนูแล้ว
ส่ง นะ
อืม
บอกรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ
ค่ะ
แล้วแล้วเขาส่งส่งส่งเสียไง
ก็มีก็ฝากมาสี่ร้อยห้าร้อยอย่างนี้แหละค่ะ
ต่อต่อต่อเดือนหรือต่อ
ใช่ค่ะ ต่อเดือนนี่แหละค่ะหลวงพ่อ
อ๋อมันไม่พอหรอก
จ้ะ
แต่ลงใจเราอยากจะอยู่บ้านมากกว่า
ค่ะอยากอยู่บ้านมากกว่าอยู่ค่ะ
แล้วทำ
บางวันก็ขายได้ขายไม่ได้บ้างจ้ะ
แล้วเราทำอะไรเป็นบ้างกับข้าวเอาอย่างเช่นลุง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 พ่อสั่ง
ก็
แกงจืดสาหร่ายเต้าหู้
ได้ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ใช่ เขารอนะ
แล้วถ้าเรา ซื้ออะไรมาได้ไหมเป็นซื้อมาขายไปได้ทำเลดี
ก็ได้ได้อยู่ค่ะ อยู่บ้านทำดีๆอยู่ค่ะ
ติด
เดี๋ยว
ติด
ติดถนนใช่ค่ะ
ถนนไหม
ติดถนนอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วแล้วแล้วเราอยู่กับใครที่บ้าน
อยู่กับยายจ้ะ อยู่กับยาย
อ๋อมียายเหรอ
ใช่ค่ะ มียายอยู่กับยายทวด หลวงพ่อคะแกรอหนู <laughs> ค่ะ
ฮะ
มากับเขา เดี๋ยวเกรงใจเขาค่ะ เดี๋ยวใช่เขารอหนูแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะได้ไปแล้วค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยว แล้วแล้วบ้านหนูอยู่อยู่ไหน
อยู่เรืออำนาจจ้ะ
ไกลไกลไกลแค่ไหน
ไกลห้าสิบกิโลค่ะ
ห้ากิโล อืม
เขารอหนูเกรงใจเขาเนาะค่ะ มากับเขา
เหรอ แล้วแล้วเราต้องจ้างเขาวันเท่าไหร่ครับที่มา
สองร้อยจ้ะ
สองร้อยเหรอ
ค่ารถใช่ค่ะ
สองร้อยอืม
จ้ะก็จะไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆแหละค่ะ
อ๋อหมายถึงว่า ยังไม่ได้กลับบ้านก็ต้องไปต่อ
ใช่ค่ะไปเรื่อยๆจ้ะ
แล้วแล้วของหมดหรือยังวันนี้
ยังค่ะ ยังไม่หมด ยังอยู่บนรถก็มี ค่ะ
อ๋อจะมีเจ้าอื่นอีก
ค่ะยังมีจ้ะของหนูก็เหลืออยู่บนรถอยู่ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อยังว่ามีส่วนรวม เอางี้ ง่ายๆกันเดี๋ยวให้ไปหมื่นแล้วโยมเก็บไปไปทำทุน
โอ
เอาไป้
ยสาธุหลวงพ่อค่ะ
จบ จบเรื่องนะแล้วแล้วหนูไปทำตามฝันหนูนะ
จ้า หลวงพ่อ โอ้ยจะค่ะ
อ่าแล้วแล้วเจ๊ไปไหนไปบอกเอาเงินให้หมื่นหนึ่งไปจะได้
อื
ไป
ม
อันนี้อยู่ไหนเอาบอกเอาเงินมาหมื่นหนึ่งจบไป เดี๋ยวให้ไปทำทุน
สา
แล้วถ้าเกิดมีทุนแล้วแล้วเราจะมาอย่างนี้อีกไหม
ธุค่ะ ก็ ก็จะทำบุญไปเรื่อยๆค่ะ
ไม่ไม่ พอได้บุญหนึ่งแล้วก็
ถ้า ไม่ค่ะ ก็จะอยู่บ้านขายของอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงยายจ้ะ
อยู่บ้านนะ ถ้าถ้าเป็นการซื้ออย่างอื่นคิดว่ามันมีอะไรที่จะดีกว่าที่เราคิดว่า
ขายอาหารตามสั่งเหรอคะ
อ่าอ่า
มันก็มีตัวนี้รับออกมา แต่เราก็ไม่ได้อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างนี้ค่ะ อยากอยากขายอาหารนี่แหละค่ะ ตามสั่ง
เอางั้นเอาไปหมื่นแล้วกันนะ
โอ้
อ้าว
ยค่ะ
เอาไป
หลวงพ่อค่ะ
ก็ไปทำตามฝันนะ
สา
อ่าไปแล้ว
ธุค่ะหลวงพ่อ
อ่าเดี๋ยว ไปเรียบร้อย ก็เอาปลดด่วนๆพอดีทางทางเขาต้องรอ อ่ะเอางั้นโยมโยมไปได้เลยไปไม่เป็นไรไม่ต้องรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาให้บิกเอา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 ไปหมื่นหนึ่งไป อืม อันนี้นี่เอาขึ้นรถ เดี๋ยวจะได้เอาไปเป็นทุนนะ
จ้าหลวงพ่อค่ะ
ที่ให้ หัดไหว้พระสวดมนต์
จ้านี่ก็เป็นยังบุญค่ะก็เลี้ยง
เอาเอาวิทยุมาเครื่องหนึ่งไปแล้วให้เขาไปฟังเอง ไปให้ไปอีกหมื่น แล้วระยะใครยืมนะเอาไปใช้
ค่ะใช้ทำทุนเนาะค่ะ
เอาไป เอาเสื้อผ้าให้ไป เอาเสื้อผ้ามีเด็กเอาไป เดี๋ยววิทยุเดี๋ยวหนูไปเปิดเองนะ
พ่อจ้า
หัดสวดมนต์ไหว้พระพุทโธภาวนาไปวิธีเปิดเดี๋ยวหนูไปดูมีคู่มือเอง เลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้ก็เทศสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง เอาอันนี้เก็บ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอไป เอาวิทยุ ญาติโยมก็นี่ฉุกเฉินพอดีทางนี้เขารีบไป อะไรอีก อะไรอีก เอาเอาไปไปเอาให้เด็กกินมีขนมอัน นี่นี่เอาให้แม่เขานะเอาไปไปไป อันนี้ของเราเอาไปแจกชาวบ้านกินต่อ อันนี้อันนี้เสียบปลั๊กก็ได้แล้วไม่เสียบก็ได้ถ้าชาร์จเต็มนะมันใช้ได้สองระบบ สระบุรี อ่ะ ไปเรื่อยๆโยมอ่ะสาธุแค่นี้